สวัสดีครับ อยู่กับครูเชียร์สอนเด็กไทยให้เก่งดนตรีวันนี้มาสอนจังหวะเพลงอย่างน้อยของ Big Ass จังหวะแรกครับตีแบบนี้ one and two and three and four and one and two and three and four and one
มีใครบางคนให้คำนิยามว่ารักคือความทุกข์
จังหวะที่สองครับ one and two and three and four and one
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักที่เคยหวังอะไร รู้ฉัน
จังหวะที่สามครับ one and two and three and four and one and two and three and four and one จังหวะที่สี่ครับ one and two and three and four and one
ความพยายามจะทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป
ไปตีพร้อมกับครูเชียร์กันเลยครับผม ไป